อ่อมกระดูกหมูใส่ผักชี แกงกระดูกหมูใส่ผักชี เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเลยค่ะ เราก็ตำ ตำบักพริก แล้วก็หัวหอม ตำแล้วเราก็มาลวน ให้มันหอม ลวนใส่น้ำมันให้มันหอม แล้วเราก็เอากระดูกหมูนี่ลงไปลวนต่อ พอลวนเสร็จแล้ว เราก็ ใส่น้ำลงไปหน่อยๆ แล้วก็ต้มจน ลวนจนหมูสุกดี แล้วเราก็เอาผักชีใส่ทีหลังเนาะค่ะ เนี่ย โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก ตักใส่หม้อมากินตัวบัดนี้ อาหารเที่ยง กินข้าวเที่ยง มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกัน อ่า มันก็มี มีแตง ผักกาด ก็มี มีหอม มีสะเดาป่าค่ะ สะเดาป่า มีถั่ว ถั่วฝรั่ง อุ้ย ผักหลายคักมื้อนี้ มีผักชี ผักชีลาว ผักชีลาวกินกับแจ่ว มีแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกบองเด้อค่ะ เฮ็ดเอง ก็ใส่ คั่วหัวหอมกระเทียมบักพริกตำ เราก็สับปลาร้า คันผู้ใดมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้ ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส เติมแล้วแต่ไผสิเอารสใดเด้อค่ะ ผงชูรสใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แต่สาวอุดรบ่ค่อยใส่หลายดอก นี่ก็ขนมจีน ก็กินเท่าที่หาได้เนาะค่ะ อยู่เมืองนอกมันบ่คืออยู่เมืองไทยเราเดะ อยู่เมืองนอกบ่ บ่ค่อยมีผักคือเมืองไทยเรา อืม ผักหลายคัก โอ้ย กล้องก็จักจั่งใด สิไปตั้งไสน้อ สาววิดีโอ เอ้ย สาวอุดรเฮ็ดคลิปใหม่ มันก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใด อยากเฮ็ดคลิปไอ้ YouTube นำเขาเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ก็พยายามค่ะ นี่ค่ะผักสะเดาป่าเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เนี่ย อยู่ประเทศอังกฤษอยู่อังกฤษแต่ตอนนี้มันนั่นแก่หมดแล้วล่ะ มันก็บ่ค่อย บ่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะ นี่เป็นยาระบายเนี่ย ขมคักค่ะนี่ กินกับป่นกับแจ่วแซ่บโอ้ย กล้องก็ตั้งบ่ได้เนาะ โอ้ย
Oh yeah, you normally go to the yeah.
นี่ก็มีแกง อ่อม เอ่อ อ่อมกระดูกหมู อ่อมกระดูกหมูใส่ผักชีค่ะ แกงลาวบ้านเราแซ่บคัก อืม อืม รสชาติจัดจ้าน กินกับข้าวเหนียวมื้อนี้
Yeah, yeah, he sold it himself, did he? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. I, he sold my, he sold a couple of times. Yeah. Oh, oh, I've had, oh yeah, he's got it for seventy. Oh, then Once you've had a go, yeah, he's got it up nine a bit now. They've stopped being in the showroom. No, that, that, they closed that down, didn't they, that showroom?